ท่านผู้บริจาคแล้วจงตั้งใจรับพรนะโยม ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโช ติระโสยถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสานิจัง วุฒาปจายโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านที่มาทำบุญในวันนี้ ขอให้บารมีช่วย ให้หล่อให้สวย รวยฉลาด สมปรารถนา มีความสุขจนท่วมฟ้า ไร้โรคาจงสุขสันต์กันทั้งปี โอกาสดีทำบุญใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ขอจงมั่งมีร่ำรวย ถูกหวยรวยโชค หมดทุกข์หมดโศกกันทุกคนเทอญ สาธุ จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง สาธุ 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 อนุโมทามิ ท่านผู้ทำทานแล้ว ขอให้ลุละได้โดยดังปรารถนา ขอให้สิ้นชาติตายาขาดเสียสูญเปล่า ขอให้เงินคำเขาไหลมาห้องจะแน่เอาให้ลังไหล เข้าห้องเจ้าอยู่สุวรรณ อายุนั้นขอให้ยืนยาวมันพันปีเป็นขนาด ศาสตร์จังกาเลือล้นโลกพระอินทร์ ยินดีด้วยดอมพระไทยอย่าได้โศกโรคอย่ามาเข้าใกล้หนีเว้น ไกล ขอให้ลูกลาภได้โดยดังคำประสงค์ขอให้สมหวังอ่างกังวงเย็นมาพร้อม ขอให้เงินคำแก้วไหลมาปานน้ำแก้ว ให้เจ้าลังนับแบ่งกันแห้งลา นับบ่ไหว คุณเด้อ จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ครับตัวนี้เป็นหุ่นเณรน้อยให้พรนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ตามเบอร์โทรหรือว่าไลน์ข้างด้านบนเลยนะครับ 082-850-0097 อีกรอบนึงนะครับ 082-850-0097 หยอดได้ทั้งเหรียญและแบงค์นะครับ มีที่เอาเงินออกนะครับ อยู่ด้านหลังครับ จะมีที่สำหรับล็อกกุญแจนะครับ อยู่ด้านหลังครับ เปิด แล้วเอาเงินออกครับไอ้ตัวนี้เราก็ใส่แม่กุญแจล็อกนะครับ